ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่องพ้น Channel นะครับขออนุญาตนะครับพาท่านผู้ชม นะครับ มาตามต่อนะครับ ขอโชคลาภกับ ไอ้ไข่วัดป่ามันนะครับ วันนี้จะมาขอโชคนะครับ ให้รับชมกันนะครับ ในงวดของวันที่ 16 ธันวาคมปี 2566 นะครับ ซึ่ง เป็นงวดที่จะส่งท้ายปีเก่านะครับต้อนรับปีใหม่ นะครับช่องอำพล Channel กะ อยากให้ FC ทุกๆท่านนะครับ ได้มีโชคมีลาภนะครับ ส่งท้ายปีนะครับ จะได้ มีเงินมีทองนะครับ ได้ฉลองปีใหม่กันนะครับ สำหรับไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับ ที่ตั้งนะครับอยู่ที่ บ้านป่ามันนะครับตำบลหัวฝายอำเภอแคนดงนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ สามารถแวะ มากราบไหว้ไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันได้นะครับ ท่านผู้ชม เมื่อนี้ก็เหมือนเดิมนะครับจอมพล Channel ก็ตั้งใจนะครับที่จะมา ขอโชคลาภไปฝาก FC ทุกๆท่านนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย นะครับ ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวขึ้นไป จุดธูปเทียนนะครับ แล้วก็ กราบไหว้กันนะครับ กับไอ้ไข่วัดบ้านป่ามัน อ๋อ หลังจากที่ ไอ้ไข่เพิ่น ได้นำไปช่วงที่บุญกฐินนะครับ เพิ่นได้ลอกแผ่นทองออกทั้งหมด เริ่มมี FC นะครับ มาติดแผ่นทองใหม่นะครับ หลายจุดเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เผื่อจะมีตัวเลข เป็นเลขตัวไหนนะครับท่านผู้ชม อันนี้เหมือนจะขาดขาดไปเนาะ นะครับ เริ่มจะมีแผ่นทองเยอะขึ้นนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูฝั่งนี้ด้วยนะครับ นะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อนี้ก็ เป็นมื้อสันวันดีนะครับแล้วก็เป็นวันพระด้วยนะครับและที่สำคัญ ที่สุดเลยนะครับ ที่ประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ไม่เคยลืมพระองค์ท่านเลย ก็คือ วันนี้นะครับวันที่ 5 ธันวาคม ปี 2566 นะครับเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพนะครับขององค์สมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ มหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตรนะครับ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของพระองค์ท่านคือพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ข้าพระพุทธเจ้านะครับ ช่องอำพล channel และ FC ทุกๆท่านนะครับ น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นนะครับ นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวงวดนี้นะครับ มาตามกันต่อนะครับ กับไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับ เดี๋ยวมาคิดว่าวันนี้วันดีด้วยนะครับ เป็นวันพระนะครับ ไอ้ไข่น่าจะให้โชคนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาจุดธูปจุดเทียนไหว้กันนะครับวันนี้ช่องอำพล channel มาผู้เดียวนะครับพอดีน้องแน่นติดธุระมานำบ่ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวมาขอกันนะครับ ตั้งใจขอเลยวันนี้นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กับไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันงวดนี้ช่องอำพลจะ ขอทางเลขธูปนะครับ เน้นเลขธูปเลยนะครับ ว่าไอ้ไข่จะให้ตัวไหน แต่ว่าจะขอสองอย่างนะครับ เป็นเซียมซีกับเลขธูปนะครับ มาดูกันว่าไอ้ไข่จะให้โชคทางไหนนะครับ กับไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับ อ๋อพอดีมีแก้วตั้งอยู่บนกระถางธูปนะครับท่านผู้ชม สงสัยผู้ที่เพิ่นมากราบไหว้นะครับเพิ่นได้นำขึ้นมาไว้เพื่อให้การจุดธูปนะครับ เห็นชัดเจนนะครับท่านผู้ชมอ่ะโอเค เดี๋ยวจ่องอำพลจะจุดตรงนี้เลยนะครับ ตรงแก้วเลยนะครับโอเค เดี๋ยวจะไหว้น้ำแดงก่อนนะครับ น้ำแดงกับน้ำเปล่านะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาจุดธูปแล้วกลับมาบอกกล่าวนะครับไหว้ไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันกันนะครับ เพื่อขอโชคลาภเป็นแนวทางในงวดของวันที่ 16 ธันวาคมปี 2566 ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติ อิติกุมารไข่เจดีย์จะมหาเถโร ลาภะลาภา ภวันตุเม กราบสาธุเด้อไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันที่ศักดิ์สิทธิ์ ช่องอำพล channel และ FC ทุกๆท่าน มาขอโชคลาภมากราบไหว้ไอ้ไข่เป็นประจำ งวดนี้ก็เช่นเดียวกันงวดของวันที่ 16 ธันวาคม ปี 2566 มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเป็นวันพระ ขอบุญบารมีของไอ้ไข่ได้โปรดเมตตาประทานพร ให้โชคลาภก้อนใหญ่ด้วยการให้สามตัวท้ายของรางวัลที่ 1ของฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทย งวดของวันที่ 16 ธันวาคม ปี 2566 ช่องอำพลจะขอทางเลขธูปอย่างเดียว ขอบนไอ้ไข่วัดบ้านป่ามัน ถ้าแม่นว่าเลขธูปเข้างวดนี้ ช่องอำพล channel จะนำของเล่นมามอบให้ชุดทหารหนึ่งชุด ของเล่นจะเป็นปืนของเล่นหนึ่งด้าม ขอให้ไอ้ไข่ได้มอบโชคลาภให้ในครั้งนี้ ตรงๆเต็มๆนะเด้อสาธุนะครับช่องอำพลจะขอเน้นไปทางเลขธูปนะครับ เพราะว่าบนไอ้ไข่ไว้แล้วนะครับ ชุดทหารกับของเล่นจะเป็นปืนของเล่นนะครับมื้อนี้เอาจังซี่นะครับท่านผู้ชมมื้อนี้ช่องอำพลขอเลขธูปอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าตั้งใจว่าจะมาขอเลขธูปแล้ว จะบ่ขออย่างอื่นจากไอ้ไข่ลองเบิ่งจากงวดนี้นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ขอเลขธูปอย่างเดียวนะครับ สาธุเด้อไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันที่ศักดิ์สิทธิ์ งวดนี้ช่องอำพล channel และ FC จะขอโชคลาภทางเลขธูปอย่างเดียว งวดของวันที่ 16 ธันวาคม ปี 2566 ขอให้ไอ้ไข่ได้หยิบออกมาเข้าสามตัวท้ายของรางวัลที่ 1 ของฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทย งวดของวันที่ 16 ธันวา 66 ให้มาตรงๆ เต็มๆ เลย สาธุ นะครับ ได้ออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมขอจุดเลขธูปแท่งนี้แล้วกันนะครับ ผมจะถือว่าเลขธูปที่หยิบออกมานี่ ไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันเพิ่นได้มอบโชคลาภให้แล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวงวดนี้นะครับ 16 ธันวาคม ปี 2566 มาลุ้นเลขธูปกับไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับ ขอเลขธูปอย่างเดียวเลยนะครับ ช่องอำพลบนไว้ชุดทหารหนึ่งชุด ปืนของเล่นหนึ่งด้ามนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้เลขธูปตัวไหนนะครับ ก่อนจะมาดูเลขธูปนะครับ ผมจะให้ FC ทุกๆ ท่านนะครับ ผมจะตั้งกล้องไว้ที่หน้าตรงไอ้ไข่พนมมือนะครับ ให้ FC นะครับ อธิษฐานขอโชคกับไอ้ไข่ด้วยนะครับ ไป เดี๋ยวไปขอกันนะครับท่านผู้ชม ผมจะตั้งกล้องนะครับ ให้ FC นะครับ ได้อธิษฐานนะครับ ขอพรขอโชคนะครับ กับไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับ อธิษฐานได้เลยนะครับ ผมจะตั้งกล้องไว้ 1 นาทีนะครับ อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปนะครับ งวดนี้นะครับ ขอเลขธูปอย่างเดียวนะครับ งวดของวันที่ 16 ธันวาคม ปี 2566 นะครับ ส่งท้ายปีเก่านะครับ ต้อนรับปีใหม่นะครับ ช่องอำพลมั่นใจนะครับว่างวดนี้ไอ้ไข่จะต้องให้โชคส่งท้ายปีแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าไอ้ไข่วัดป่ามันนะครับ จะให้โชคตัวไหนนะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับ นะครับสำหรับไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับ ซึ่งทางวัดเพิ่นกะได้นำมาไว้กราบไหว้นะครับ หลายปีแล้วนะครับท่านผู้ชมช่องอำพล Channel กะขอโชคมาเรื่อยๆนะครับ มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ เป็นของธรรมดานะครับ แต่ว่าลึกๆข้างในช่องอำพล Channel กะมีความปรารถนาดีนะครับ ที่จะให้ FC ทุกท่านนะครับ ได้รับโชคนะครับ เพื่อไปปลดหนี้ปลดสินนะครับ เพื่อจะให้ชีวิตดีขึ้นนะครับ วันนี้นะครับขอเลขธูปอย่างเดียวเลยนะครับ กับไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับ ว่าไอ้ไข่จะให้เลขเด็ดตัวไหนนะครับงวดนี้ 16 ธันวาคม ปี 2566 นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทุกๆท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ขอให้ได้มีโชค เงินไหลกองทองไหลมานะครับ เข้ามาเต็มกระเป๋าทุกท่านทุกคนนะครับ มาลุ้นกันนะครับ เลขธูปกับไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับ จะได้ตัวไหนนะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับงวดนี้ขอเลขธูปอย่างเดียวนะครับ ซึ่งช่องอำพลบ่เคยขอแบบนี้เลยนะครับ ตั้งแต่มาขอโชคกับไอ้ไข่วัดป่ามัน ไม่เคยขอเลขธูปอย่างเดียววันนี้ คิดยังไงไม่รู้นะครับ อยากจะขอเลขธูปอย่างเดียว แล้วก็บนชุดทหารหนึ่งชุด และปืนของเล่นหนึ่งด้ามด้วยนะครับ นะครับ หมายเลข4นะครับ ได้ออกมาแล้วนะครับ หมายเลข4นะครับ มาลุ้นตัวที่2กันนะครับ ว่าจะได้ตัวไหนนะครับ นะครับ FC ท่านไหนนะครับที่อยากจะมากราบไหว้นะครับ ไอ้ไข่วัดป่ามันนะครับ สถานที่ตั้งนะครับอยู่ บ้านป่ามันนะครับตำบลหัวฝายอำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ ข้างๆศาลไอ้ไข่วัดป่ามันก็มีศาลาหลวงพ่อสมใจนึก นะครับ ที่ หลวงพ่อสมใจนึกที่เป็นองค์พระประธานอยู่ในศาลานะครับ สูงนะครับ แล้วก็องค์ใหญ่มากนะครับ แวะมากราบไหว้ขอโชคขอพรได้นะครับ นะครับ ตัวแรกนะครับ หมายเลข4นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่2กันนะครับ ว่าจะได้ตัวไหนนะครับ วันนี้ขอเลขธูปอย่างเดียวนะครับช่องของพ่นคือจังใดดอกครับวันนี้ หลุดปากออกมาว่าขอเลขธูปอย่างเดียว หรือไอ้ไข่จะให้เลขธูปนะครับ ก็ไม่แน่นะครับ แต่ก็ให้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย นะครับ หมายเลขตัวที่2นะครับ ไม่แน่ใจนะครับ แต่ตัวแรกหมายเลข4นะครับ เลขชัดเจนนะครับ น่าจะเป็นหมายเลข3นะครับท่านผู้ชม น่าจะเป็นหมายเลข3นะครับ43มาแล้วนะครับ43มาแล้ว มาลุ้นตัวที่3กันนะครับ ว่าจะได้ตัวไหนนะครับ นะครับ หมายเลข3ชัดเจนนะครับ หมายเลข3ชัดเจน นะครับ ครับเดี๋ยวมาลุ้นตัวที่3กัน นะครับ นะครับ 43 นะครับ มาลุ้นตัวที่ 3 นะครับ ว่าจะได้ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่ 3 กันนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่ 3 นะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชม พอดีช่วงที่รอเลขธูปอยู่นะครับ ผมเหลือบไปเห็น มองไปเห็นนะครับ ตรงคอไก่นะครับท่านผู้ชม คอไก่ที่เพิ่นคาบถุงเงินถุงทอง มีตัวเลขนะครับท่านผู้ชม มีตัวเลขนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขธูปก่อนนะครับ ว่าจะได้ตัวไหนนะครับ จะได้ตัวไหน เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลขขึ้นคอไก่นะครับ ชัดเจนเลยนะครับ ตอนแรกว่าจะขอเลขธูปนะครับ แต่ว่าผมมองไปเห็นพอดีนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ว่าเป็นเลขตัวไหนนะครับ ที่คอไก่นะครับ มาลุ้นตัวที่ 3 นะครับ ว่าจะได้ตัวไหนนะครับ นะครับ เริ่มไหม้มาครึ่งตัวเลขแล้วนะครับ เริ่มไหม้มาครึ่งตัวเลขแล้วนะครับ ท่านผู้ชม ขณะที่ผมถ่ายเลขธูป เลขหางประทัดเก่าอยู่ตรงมือของไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันก็ปลิวตลอดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ปลิวตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมอย่าว่าช่องอำพลนะครับ ช่องอำพลนี่ตั้งใจขอเลขธูปอย่างเดียวล่ะ แต่ว่าไปเห็นเลขอยู่ตรงคอไก่นะครับ ซึ่งได้คาบถุงเงินไว้แล้วก็เลขหางประทัดก็ปลิวตลอดนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าปลิวยังไงนะครับ มาดูเลขธูปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขธูปก่อนนะครับ นะครับสำหรับแนวทางทุกตัวเลขนะครับ ที่ช่องอำพลให้ดูนะครับ ให้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ งวดของวันที่ 16 ธันวาคมนะครับ ปี 2566 นะครับ ก็ขอให้ FC ทุกๆท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เลขธูปตัวสุดท้ายนะครับ ใกล้จะไหม้หมดแล้วนะครับ หลังจากเลขธูปไหม้ผมจะให้ดูตัวเลขที่คอไก่และหางประทัดเก่านะครับ เพราะว่าปลิวไปปลิวมาเหลือเกินนะครับ ตรงที่มือของไอ้ไข่นะครับ แต่ว่ามื้อนี้ช่องอำพลอธิษฐานแล้วนะครับ ถึงไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันว่าช่องอำพลเนี่ยจะขอเลขธูปอย่างเดียว แล้วก็บนไว้ด้วยนะครับ ชุดทหารหนึ่งชุด แล้วก็ปืนของเล่นด้วยนะครับ 437 นะครับ 437 นะครับ 437 นะครับ เลขธูปนะครับ ขอในงวด 16 ธันวาคม ปี 2566 ของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ ขอให้เข้า 3 ตัวท้ายของรางวัลที่ 1 นะครับ ตรงๆ เต็มๆ นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้ไปดูนะครับ เลขที่คอไก่นะครับ พอดีช่องอำพลไปเห็นพอดีนะครับท่านผู้ชม มาดูกันนะครับว่าจะเป็นตัวไหนนะครับท่านผู้ชม อ่ะ จะให้ดูนะครับ เลขตรงข้อไก่พอดีนะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม เป็นเลข 67 นะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะครับ เป็นเลข 67 นะครับ เลข 67 ตัวแดงๆ เลยนะครับ 67 นะครับ 67 นะครับ เลขขึ้นคอไก่เห็นชัดเจนนะครับ 67 นะครับ ดูชัดๆ เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถุงเงินนะครับ คาบถุงเงินไว้เลยนะครับ เดี๋ยวดูชัดๆ เลยนะครับ 67 นะครับ หรือว่าไอ้ไข่จะให้โชคตัวนี้นะครับ 67 นะครับ เลขชัดเจนมากนะครับ ตัวนี้เห็นโดยบังเอิญนะครับ จริงๆ แล้วช่องอำพลต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ นะครับ ช่องอำพลว่าจะขอเลขธูปอย่างเดียว แต่ว่าก็อยากให้ดูด้วยนะครับ เผื่อว่าไอ้ไข่วัดป่ามันจะให้โชคนะครับ ตรงคอไก่ด้วยนะครับ 67 นะครับ เลขชัดเจนนะครับ ตัวแดงเลยครับ ตัวแดงแป๊ดเลยนะครับ เป็นตัวเลขที่ขึ้นบนถุงเงินด้วย ซึ่งไก่ได้คาบไว้นะครับ นี่นะครับ คาบถุงเงินไว้นะครับ ถุงเงินไว้ แล้วก็มีตัวเลขตรงนี้ด้วย หรือว่าจะได้โชคใหญ่ได้เงินเต็มกระเป๋านะครับ ไม่แน่นะครับ 67 นะครับ เป็นเลข 67 นะครับ ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ 67 นะครับ ดูชัดๆ เดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบนึง อ่ะ ชัดๆเลยนะครับ เลขขึ้นคอไก่นะครับ 67 นะครับ ตัวแดงแป๊ดเลยนะครับ เห็นชัดเจน นะครับ อ่ะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับ 67 ชัดเจน เดี๋ยวจะให้ไปดูเลขหางประทัดเก่านะครับ เมื่อกี้ปลิวไปปลิวมาอยู่นะครับ ซึ่งหางประทัดอันนี้นะครับท่านผู้ชม น้องแนนเคยมาจุดไว้นะครับ แต่ว่าช่วงที่จุดไว้เลขบ่เข้านะครับท่านผู้ชมนะครับ เลขไม่เข้า แต่จะให้ดูนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เลขปลิวไปปลิวมานะครับ อันนี้เป็นหางประทัดเก่านะครับ ให้ดูงวดนี้นะครับ เลขน่าจะเข้างวดที่แล้วนะครับ 9779 แต่ว่าที่ช่องอำพลอยากให้เบิ่งนี่เพราะว่าปลิวไปปลิวมานะครับ ก็เลยอยากให้เบิ่งนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ 975 กับ 79 นะครับ แต่ว่ามื้อนี้ช่องอำพล Channel นี่ขอเลขธูปอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าอยากให้ FC ได้เบิ่งนำนะครับ เพื่อที่ว่าจะไม่พลาดโอกาสนะครับ 975 กับ 79 โอเคนะครับท่านผู้ชมอ่ะนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าได้ขอโชคกับไอ้ไข่ได้สมบูรณ์มากๆนะครับ ขอให้ FC ทุกๆท่านโชคดีนะครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ตั้งใจมาขอนะครับบ่ฮู้ว่าคิดจังใดอยากขอเลขธูปอย่างเดียวนะครับมื้อนี้ก็ขอเลขธูปให้แล้วครับมื้อนี้ได้ 473โอ้ไม่นะ 437 นะครับ เป็น 437 แล้วก็ช่วงที่รอเลขธูปช่องอำพลก็มองไปเห็นที่คอไก่นะครับ เห็นเลข 67 ชัดเจนตัวแดงแป๊ดเลยนะครับ แล้วก็หางประทัดเก่าปลิวไปปลิวมาช่องอำพลก็เลยอยากให้เบิ่งนำนะครับ 975 กับ 79 นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับช่องอำพลต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกกำลังใจนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ที่มอบให้ช่องอำพล Channel กับน้องแนนนะครับ เป็นกำลังใจมาโดยตลอดนะครับสำหรับอาการของภรรยาผมนะครับ ตอนนี้ก็ให้คีโมไป3ครั้งนะครับ ดีขึ้นนะครับบ่เจ็บบ่ปวดนะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญอยู่ได้ถือกับยาถือกับหมอหมอดีนะครับ ได้เจอหมอดีรักษาให้หายเร็ววันก็ถือว่าโชคดีนะครับก็ช่องอำพลก็ยังมีความหวังลึกๆว่าภรรยาจะหายเป็นปกติในเร็ววัน ต้องขอขอบคุณ FC นะครับที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับมื้อนี้ช่องอำพล Channel นะครับก็อหย่างไรครับท่านผู้ชมมื้อนี้ช่องอำพล Channel ก็มาขอตามต่อให้แล้วนะครับกับไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันก็หวังว่ามาครั้งนี้จะได้รับคำตอบดีๆจากไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันแล้วก็ได้โชคใหญ่ไปทุกท่านทุกคนนะครับคลิปนี้ก็ต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ